There's one and only one each sold out.
ปูม้าใช่ตำปูม้า They also have the หลวงพระบางส้มตำตำปูม้า Is this one เหรอตำปูม้ากุ้งสดเหรอตำปูม้าว่าอยากกินมากอยากกินมากว่างั้นอร่อยไหมหมดเลยความงามกินปูไปหมดเลยอร่อยเหรออร่อยมากทั้งกินทั้งดูอยากกินแล้วก็อยากดูได้เลยดูเขากินก็พอละเพราะเราก็มีแต่ไม่เท่าไหร่ Try this one อร่อยไหม
I eat finish three.
จริงเหรอ No, you eat with this one mix ไม่อร่อย
I don't know.
No mix. กรอบมากกรอบมาก Mix อร่อยตำปูม้ามีถั่วผักแล้วก็มะละกอครับอร่อย But spicy no need. No need หรอจัดให้เลย Sweet no.
ยอด อันนี้ไม่กินเหรอ กินตัวนี้ You don't eat crab. Oh my God. นี่มันโซบอ ส้มตำไม่กิน แค่ปู โซบอ จัดไป เดี๋ยวเรากินอันนี้ อ่ะ เท่าไหร่ครับ 125. You pay or I pay?
I pay, I pay.
You pay. Scan over there. Go. กินคนเดียวต้องจ่ายคนเดียว
This one and only one each, so I pay.
That's why you only eat.